สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์โดยประมาณ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสนะคะ ที่จะขยับย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภค่ะ วันที่ 30 เมษายนนี้ แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมปี 68 ถือว่าเป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงของดาวใหญ่ที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ โดยเป็นการย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ ดาวสองดวงนี้นะคะเขากลุ่มร่วมกันล่าสุดก็คือเมื่อประมาณ 13 ปีที่แล้ว ตอนนั้นอยู่ในราศีมีนนะคะ ดาวพฤหัสเป็นเกษตร และล่าสุดนะคะเมื่อปีที่แล้ว ดาวพฤหัสกุมร่วมกับพระราหูอีก 6 เดือนโดยประมาณค่ะ ปีนี้มาเจอกับมฤตยูอีก 1 ปีเต็มนะคะ ความเป็นดาวมฤตยูก็คือสิ่งที่ไม่คาดคิดมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เป็นสิ่งที่เราจะคาดการณ์ได้ยากค่ะ ถือว่าเป็นอีก1ปีนะคะที่เรายังไม่ควรประมาทกัน ไม่ว่าดาวพฤหัสจะเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีมากหรือน้อยก็ตาม เพราะว่าเขาก็จะยังคงมีช่วงที่ดาวเดินผิดปกติอยู่เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นการให้ผลนะคะมันจะไม่เสถียรในด้านที่ดีเสมอไป และในด้านของเศรษฐกิจบ้านเมืองหรือว่าสังคมโลกนะคะ เราก็ต้องดูภาพรวมประกอบไปด้วย โดยเฉพาะนะคะในพื้นดวงเมืองของเรา มีดาวอังคารนะคะที่ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นดวงเมืองหรือว่าคนทั่วไป ถ้าในพื้นดวงกำเนิดนะคะ มีดาวบาปเคราะห์ตั้งรับอยู่ นั่นหมายถึงมีจุดเสียหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ในคลิปนี้นะคะ เราจะมีเกร็ดความรู้ของดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิด สอดแทรกเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ ท่านที่ไม่ทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดตัวเองนะคะ คุณก็สามารถฟังเป็นความรู้ได้เช่นกัน เพราะนี่เป็นการตีความภาพรวมนะคะ คุณสามารถใช้เป็นแนวทางมองภาพรวมแบบกว้างๆ ใช้เพื่อการวางแผนได้ และอีกดาวสองดวงนะคะที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้ นั่นก็คือดาวเสาร์และก็พระราหูค่ะ เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่นะคะ ซึ่งก็จะยังคงมีบทบาทไม่น้อยเช่นกัน เราจะพูดภาพรวมของดาวทั้ง4ดวงนี้ในคลิปนี้ค่ะ และสำหรับท่านที่ได้ฟังคลิปภาพรวมปี 2567 ไปแล้วนะคะ คุณจะทราบนะคะว่าเราจัดให้ช่วงกลางปี พฤษภาคมถึงสิงหาคมเป็นโซนสีแดง ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการย้ายของดาวพฤหัสนะคะ เพราะว่าเขายังคงโคจรเข้าภพปุตตะ ซึ่งยังเป็นภพเรือนที่ดี แต่ว่าเรามองว่านะคะ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนถึงเดือนเมษายนนี้ คุณจะมีการขับเคลื่อนหลายๆสิ่งอย่างได้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าช่วงที่2นี้นะคะ ดาวหลายๆดวงเขาจะโคจรผ่านทั้งภพอริแล้วก็มรณะ ซึ่งเป็นภพเรือนที่เสีย อุปสรรคและก็ความยุ่งยากต่างๆมันจะมีมากกว่าช่วงต้นปีค่ะ อีกทั้งนะคะครึ่งปีหลังนี้ดาวประจำตัวดาวประจำราศีของพวกคุณดาวเสาร์ก็จะเดินผิดปกติด้วยจึงจัดให้ช่วง4เดือนแรกของปีเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับพวกคุณ ตรงนี้ความหมายนะคะเป็นภาพรวมกว้างๆสำหรับลัคนาราศีมังกร ส่วนการตั้งรับในเรื่องต่างๆนะคะแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันค่ะ มันขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุแล้วก็สถานะด้วยนะคะว่าคุณโสดหรือว่ามีครอบครัวแล้วความยุ่งยากต่างๆที่จะเข้ามามันก็ย่อมแตกต่างกัน และภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะก็คือดาว3ดวงที่เป็นตัวแทนที่มาจากภพเรือนที่เสีย อริมรณะแล้วก็วินาศ หนึ่งในนั้นนะคะก็มีดาวพฤหัสด้วยดาวที่เรากำลังจะพูดถึงกัน คือไม่ว่าเขาจะเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหนก็จะนำความเป็นวินาศติดตัวไปด้วยเสมอ คร่าวๆนะคะก็คือเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นต่างถิ่นต่างแดนการมีศัตรูลับค่ะหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีซึ่งสามารถเข้ามาได้ในรูปแบบของคนหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาเบียดเบียน ค่าใช้จ่ายนะคะหรือว่าความฟุ่มเฟือยต่างๆก็จะติดตามมาด้วย นี่คือความหมายเพียงบางส่วนนะคะ และอีกหนึ่งภพเรือนนะคะก็คือภพสหัชชะ จะเกี่ยวกับการติดต่อการประสานงานการไปมาหาสู่การเจรจาต่อรองการทำข้อตกลงค่ะเอกสารสัญญาญาติพี่น้องนะคะหรือว่าเพื่อนฝูงบางคน ฉะนั้นนะคะความหมายที่เราว่ามานี้ค่ะก็จะเข้ามาร่วมกระตุ้นดาวมฤตยูที่อยู่ในภพปุตตะด้วย ซึ่งความเชื่อมโยงของสองภพเรือนนี้คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะอยู่นะคะ อย่าไว้ใจใครให้มากจนเกินไปค่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นคนรู้จักใหม่ๆเพราะว่าจะมีเกณฑ์ของการที่จะมีใครทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ และการที่ดาวพฤหัสนะคะเข้าไปกุมร่วมกับดาวมฤตยูนี่แหละค่ะ อะไรหลายๆอย่างที่ไม่คาดคิดมันสามารถเกิดขึ้นได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความน่าตื่นเต้นพอสมควรนะคะสำหรับพวกคุณ และถ้าสังเกตนะคะตำแหน่งของดาวตามรูปที่คุณเห็นอยู่นี้คุณจะเห็นว่าดาวพฤหัสนะคะโคจรต่อเนื่องเข้าอยู่ในภพเรือนที่ดีมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่กุมลัคนาเรื่อยมานะคะจนถึงปัจจุบัน นี่ก็ถือว่าเป็นปีที่5แล้วค่ะ จะมีช่วงที่สะดุดติดขัดอยู่ด้วยบ้างนะคะช่วงที่ดาวพฤหัสเดินผิดปกติ แต่ว่าการโคจรของเขานะคะในภพเรือนต่อไป เดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะคุณจะต้องตั้งรับกับภพอริแล้วซึ่งเป็นภพเรือนที่เสีย เราให้คุณเห็นภาพในอนาคตไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะพูดถึงอานิสงส์ที่ดีที่คุณจะได้ในปัจจุบัน ซึ่งตอนที่ดาวโคจรเข้าสู่ภพอริแล้วก็มรณะ ก็จะมีดาวเจ้าของภพเรือนค่ะเขาโคจรเข้ามาเป็นเกษตรร่วมด้วย ฉะนั้นเรื่องที่ดีและเสียมันก็จะมีปะปนกันไป ไม่ใช่ว่าจะดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียว อีกทั้งตรงนี้นะคะก็ยังส่งผลไปถึงตำแหน่งตรงกันข้าม นั่นก็คือภพลาภะ จะเกี่ยวกับโชคลาภค่ะ ความสุขความสมหวัง การต่อยอด การทำให้งอกเงยจากเดิม เพื่อนหรือว่าคนรู้จักบางคนก็อาจจะเข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่าง ความเป็นไปของภพเดือนนี้นะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่ดี ก็จะถูกกระตุ้นให้ส่งผลบางอย่างตามไปด้วย ซึ่งเป็นไปได้นะคะที่จะมีการบุกเบิกหรือว่าริเริ่มอะไรบางอย่าง จะเป็นการเริ่มต้นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้กับชีวิตคุณค่ะ เช่นว่าการได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มในครอบครัวนะคะ ปีนี้นะคะลัคนามังกรหลายๆท่านก็มีโอกาสที่จะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กัน และอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญนะคะ ก็คือดาวเจ้าของภพเรือนปุตตะเอง นั่นก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ของคุณนะคะ เป็นตัวแทนมาจากภพเรือนที่ดีทั้งคู่ ถ้าดาวศุกร์ในพื้นดวงกำเนิดใครนะคะ มีคุณภาพที่ดี หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริม บุคคลนั้นนะคะ ย่อมมีบุตรหลานบริวารที่ดีค่ะ ที่คุณจะสามารถพึ่งพาเขาได้ ส่วนตัวคุณเองนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคด้วย มีความสามารถในเรื่องของการทำงาน ทำได้หลายสายงานอาชีพค่ะ เป็นผู้ที่มีความสามารถเฉพาะตัว มีลาภผลจากการทำงาน แต่ว่าถ้าดาวศุกร์ในพื้นดวงกำเนิดใครนะคะ อ่อนแอ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ส่งเสริม ก็มักที่จะมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับลูกหลานบริวาร หรือไม่นะคะ เขาก็จะเจ็บป่วยไม่สบายมีโรคประจำตัวกัน เรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่าทุกอย่างต้องได้มาจากน้ำพักน้ำแรง และก็มักจะมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานด้วย จุดกำเนิดของแต่ละคนนะคะ จะเป็นตัวบ่งบอกแนวทางชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ มันขึ้นอยู่กับระดับวาสนาที่พวกคุณสะสมทำกันมา ซึ่งในบรรดาพวกคุณก็จะต้องมีทั้งสองสถานะที่เราว่ามานี้ นี่คือพื้นฐานในดวงกำเนิดเบื้องต้นนะคะ ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมไปสังเกตตัวเองกัน และการโคจรของดาวศุกร์ในปัจจุบันก็จะมีทั้งช่วงที่ดีและทำให้คุณสะดุดติดขัดได้บ้างค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ในภพเรือนนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้า เพราะว่าปลายเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนะคะ ก็จะมีดาวเข้าไปอยู่ในภพปุตตะนี้ประมาณ 5 ดวง คลิปเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเห็นภาพได้ชัดเจนมากกว่าค่ะ เพราะว่าต้องดูองค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆร่วมด้วย แล้วก็จะมีช่วงที่ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพเรือนที่เสีย ต่อจากนี้นะคะ ก็จะมีทั้งอริแล้วก็มรณะที่รออยู่ ก็เลยจัดให้อยู่ในโซนสีแดงนี่แหละค่ะ อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเรื่องที่ดีและเสีย มันจะเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกัน ซึ่งทิศทางของดาวผู้มาเยือน ทั้งมฤตยูและก็ดาวพฤหัส ก็จะส่งผลไปในทิศทางเดียวกันนี้แหละค่ะ และแน่นอนนะคะว่าดาวพฤหัสทักษาจรสำหรับดวงเมืองก็จะหลุดออกจากความเป็นกาลกินี วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงรอบนี้นะคะ ก็ย่อมที่จะเป็นไปในทางที่ดีกว่าปีที่ผ่านมา ตรงนี้นะคะเราต้องขอพูดถึงให้พวกคุณฟังด้วย เพราะว่าความเป็นไปของบ้านเมืองย่อมที่จะมีผลกับทุกลัคนาราศี และดาวที่ทักษาจรจะเป็นกาลกินีต่อไปก็คือพระราหู ประเทศของเรานะคะจะเด่นในเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศ ชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวจะให้ความสนใจประเทศของเรามากขึ้นค่ะ จากที่ดีอยู่แล้วนะคะ ทิศทางก็จะดียิ่งขึ้น แต่ข้อเสียก็มีนะคะ เพราะก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและก็ไม่มีคุณภาพด้วย เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากบ้านเมืองของเราก็มี อีกทั้งนะคะ เหตุการณ์หรือว่างานสำคัญสำคัญค่ะ ก็จะเข้ามาจัดในประเทศของเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประชุมสำคัญสำคัญ การจัดคอนเสิร์ต หรือว่าการแข่งขันต่างๆ ประเทศของเราจะมีเสน่ห์เนื้อหอมมากค่ะ ฉะนั้นนะคะ หลายๆลัคนาราศี ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าต้องติดต่อกับบริษัทต่างชาติ นักท่องเที่ยว พวกสายงานสายการบิน ที่พักโรงแรม สถาบันสอนภาษา หรือว่าสถานที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าเป็นสายงานออนไลน์ก็ยังได้ค่ะ จะรูปแบบไหนก็ได้นะคะ พยายามเอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่ก็จะยิ่งดี กิจการหรือว่าอาชีพเหล่านี้นะคะ จะมีทิศทางที่ดีต่อเนื่อง เหมือนกับว่าจะได้รับอานิสงส์ที่ดีตามไปด้วย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แต่ก็นั่นแหละค่ะ ดาวตั้งรับนะคะ ในพื้นดวงกำเนิดก็มีความสำคัญมาก มีผลกับการกำหนดทิศทาง หรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้หลายรูปแบบ เช่นว่าเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะ เป็นไปได้หมด ทั้งที่เกิดจากธรรมชาติเอง หรือว่าผลกระทบจากภัยสงคราม ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ สถานที่ทดลองค้นคว้าวิจัย ที่มีเรื่องของสารเคมีวัตถุอันตรายตรงนี้ยิ่งไม่ควรประมาท มันสามารถเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ทุกเมื่อค่ะ และใครนะคะที่ทำธุรกิจสีเทา จากที่ไม่เคยมีปัญหา ก็จะมาเป็นคดีความเอาตอนนี้กันละค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วมันก็ทุกอย่างนั่นแหละนะคะ ที่ทำอยู่บนพื้นฐานของความไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการทำผิดศีลธรรมในเรื่องใดก็ตาม เมื่อดาวนะคะเข้ามาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส ล้วนแล้วแต่ไม่ส่งเสริมทั้งสิ้นค่ะ มีผลตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ยังคงส่งผลตลอดทั้งปีนี้ อีกทั้งนะคะยังคงต้องระวังเรื่องของฟืนไฟให้มาก และก็จะมีอยู่สายงานธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่จะเริ่มชะลอตัว นั่นก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดิน จากที่เติบโตกันมาพักใหญ่นะคะ ใครที่ทำตุนไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกคุณ ในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้ยังมีภาพที่ดูดีอยู่ค่ะ แต่พอครึ่งปีหลังนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆนิ่ง ใครที่อยู่ในสายงานนี้คุณอาจจะต้องวางแผนปรับตัว เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนกลยุทธ์หรือว่ามองหาทางหนีทีไล่เผื่อไว้ รวมไปถึงใครนะคะที่คุณมีแผนที่จะขายบ้านที่ดินคอนโดก็ถือว่าช่วงปลายปีนี้ก็จะขายได้ยากอยู่เช่นกัน ควรวางแผนเรื่องของการบริหารจัดการเผื่อไว้ และเมื่อคุณฟังมาถึงตอนนี้นะคะคุณจะเห็นว่าชีวิตของคนเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวดวงใดเพียงดวงเดียวค่ะ ทุกอย่างเขามีผลส่งกำลังถึงกันหมด เพราะว่าถ้าจะให้พูดแต่ดาวพฤหัสแต่เพียงดวงเดียวชีวิตก็คงไม่มีที่ติหรอกนะคะเราพูดให้ได้นะคะแต่ว่าผู้ฟังก็จะได้แค่แต่ความปิติและก็ความสบายใจ ไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงในการวางแผนได้ S Sister นะคะเราจะยึดหลักของการใช้โหราศาสตร์ให้คุณนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงให้ได้มากที่สุดค่ะ และในที่นี้นะคะการมาของดาวพฤหัสเป็นการเข้ามากุมร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ ซึ่งเขาเป็นดาวบาปเคราะห์จะไปเอาความแน่นอนอะไรมากนักก็ไม่ได้ จะมองในด้านที่ดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียวก็ไม่ควร ความยากของการตีความมันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในตำแหน่งนี้ค่ะเราอยากให้คุณทราบความหมายของสิ่งที่จะถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้นได้ก่อน ภพเรือนนี้นะคะจัดให้อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เรื่องที่ดีและเสียอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน เกณฑ์แรกนะคะก็คือเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะ เป็นไปได้ที่คุณจะได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มในครอบครัว เช่นว่าได้ลูกได้หลานสะใภ้ลูกเขยหรือว่าสัตว์เลี้ยง ฟังดูก็เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าการมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะคะมันจะทำให้บางแง่มุมในชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือว่ามีสิ่งที่คุณจะต้องปรับตัวมันขึ้นอยู่ด้วยว่าเข้ามาอยู่ในสถานะไหน อีกทั้งนะคะก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุน เป็นไปได้ที่คุณจะมีการบุกเบิกหรือว่าริเริ่มอะไรใหม่ๆซึ่งเวลาส่วนใหญ่ในชีวิตคุณก็จะต้องอยู่กับสิ่งนี้เป็นหลักนะคะ อาจจะมีความคิดที่จะทำอาชีพพิเศษอาชีพเสริมเปิดกิจการส่วนตัว หรือว่าเป็นการเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆมาต่อยอดสิ่งที่คุณกำลังทำอีกทั้งมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปในสถานที่ใหม่ๆที่คุณไม่คุ้นเคย และกับบางคนนะคะคุณอาจจะต้องห่างบ้านหรือว่าจากครอบครัวไปช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ได้ เช่นว่าไปศึกษาเรียนต่อหรือว่าต้องไปทำงานที่ไกลๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการลงเรียนวิชาชีพเฉพาะบางอย่างก็ได้ค่ะ ที่คุณจะต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้นานเป็นปีนะคะไม่ใช่แค่3เดือน6เดือน อย่างน้อยยังไงก็ต้องมีการลงทุนรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ ถ้าไม่เป็นการลงทุนกับตัวเองก็จะต้องเป็นการลงทุนในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ต้องมีผลกระทบกับชีวิตของคุณแบบเห็นภาพได้ชัดเจนด้วยนะคะถึงจะนับว่าเป็นอิทธิพลของดาวมฤตยู อีกทั้งนะคะในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่คุณจะจบแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆได้ทุกเมื่อค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นด้วยนะคะว่าจะต้องเป็นเรื่องของความรักเสมอไป ในภาพรวมนี้นะคะเราจะยกตัวอย่างสถานะแฟนหรือว่าคนคบคนคุยแล้วกันค่ะ ที่ยังไม่ถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัวนะคะ คุณจะมีคนเข้ามาให้ได้คบหาดูใจค่ะ ซึ่งว่าถ้าเป็นการคบกันแบบระยะสั้นๆ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตคุณมากนัก อันนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นอิทธิพลของมฤตยูนะคะ การมาของคนคนนี้นะคะ จะต้องเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณด้านใดด้านหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้ทั้งดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะคะ เพราะว่าเราจะไม่สามารถไปเอาความแน่นอนอะไรได้จากดาวดวงนี้เลย นี่คืออิทธิพลเพียงบางส่วนของดาวมฤตยูค่ะ ที่อยากให้คุณทราบไว้ด้วยนะคะ และอิทธิพลของดาวในตำแหน่งนี้ก็ยังส่งผลส่งกำลังไปถึงพระราหูที่อยู่ในภพสหัชชะ การทำงานเป็นทีมหรือว่าการที่จะต้องติดต่อพบปะผู้คนค่อนข้างโดดเด่นค่ะ คุณอาจจะมีแผนที่จะทำอะไรร่วมกับใคร เช่นว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นญาติ เป็นการขยับขยายเครือข่ายคนรู้จักให้มากขึ้นก็ได้ มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้มิตรใหม่สังคมใหม่ๆ คุณจะเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมการทำงานที่คุณทำอยู่มากขึ้น คุณมีโอกาสที่จะต่อยอด หรือว่านะคะมีอาชีพพิเศษอาชีพเสริม แค่ว่าต้องพยายามสร้างสังคม connection ให้หลากหลายเข้าไว้ค่ะ รู้จักคนแล้วก็ต่อยอดจากสังคมหนึ่งไปอีกสังคมหนึ่งก็จะยิ่งดี อีกทั้งนะคะยังมีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยมากขึ้น จะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็ได้ บางคนนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของลาภผลจากต่างถิ่นต่างแดน นี่เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะ เรากำลังจะบอกคุณว่าไม่ควรไปโฟกัสแต่เฉพาะดาวพฤหัสแต่เพียงดวงเดียวค่ะ เพราะว่าดวงดาวอื่นๆที่เขารอแสดงผลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ยังมีนะคะ นี่เป็นคลิปพิเศษนะคะ เราถือโอกาสพูดถึงเขาเป็นการย้ำเตือนกัน บางคนก็อาจจะยังไม่เห็นภาพเห็นผลก็ได้นะคะ เพราะว่ามฤตยูจะยังคงอยู่ในตำแหน่งนี้อีกหลายปี จะส่งผลเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าปีนี้นะคะก็มีโอกาสที่อาจจะเห็นภาพบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่ามีดาวพฤหัสเป็นตัวกระตุ้นเข้ามาร่วมด้วย และดาวที่ตั้งรับการมาของดาวพฤหัสในพื้นดวงกำเนิดก็มีความสำคัญเช่นกัน อย่างในภาพมุมด้านล่างซ้ายนะคะ ดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิด ดาวสุภเคราะห์3ดวงนี้ ถ้ามีอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะมีอานิสงส์ที่ดีบางอย่าง เช่นว่าการได้คู่ค้าคู่สัญญาที่ดีค่ะ ที่ศีลเสมอกัน หรือว่าได้หัวหน้าเจ้านายนะคะ ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริม การริเริ่มอะไรใหม่ๆ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ หยิบยื่นความช่วยเหลือหรือว่าให้โอกาสในการทำงาน อีกทั้งก็มีโอกาสนะคะที่จะมีงานมงคลกัน หรือไม่ก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดน แต่ว่านะคะถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์ที่ตั้งรับการมาของดาวพฤหัสอันได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์พระราหูและก็มฤตยู หรือถึงแม้แต่กระทั่งจะเป็นดาวพฤหัสเองก็ตามค่ะที่ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ดาวครูทับดาวครู บางตำราอาจจะบอกว่าส่งผลดีค่ะ แต่ว่าสายครูบาอาจารย์ที่เราสืบทอดวิชามานะคะตำแหน่งนี้ใช่ว่าจะดีสักทีเดียว เพราะว่านอกจากจะเป็นดาวดีดาวร้ายที่กุมร่วมกันแล้ว อย่าลืมนะคะว่าส่วนหนึ่งของดาวพฤหัสเขาก็มาจากภพเรือนที่เสีย ระวังเรื่องของการถูกแย่งผลงานความดีความชอบค่ะ ถูกแย่งของรักนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์มีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้น และมาตรฐานของดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้นะคะ ก็ยังคงให้อานิสงส์ที่ดีต่อเนื่อง เป็นอุดมเกณฑ์ และที่ให้อยู่ในโซนสีแดงก็เพราะตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะคุณจะต้องเหนื่อยกับการไขว่คว้าความคาดหวังให้เป็นไปตามเป้าหมายที่พวกคุณต้องการ แต่ว่าเป็นการเหนื่อยที่ดีนะคะ บางอย่างก็จะให้ผลค่อนข้างใกล้เคียงกับมฤตยู เกณฑ์ของโอกาสใหม่ๆค่ะ ชีวิตคุณจะเหมือนเข้าไปอยู่ในหนังผจญภัยเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ทั้งสนุกแล้วก็ต้องลุ้นไปพร้อมๆกัน และที่แน่ๆก็มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่เป็นระยะระยะ มีโอกาสได้ไปในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย ได้ลองทำในสิ่งที่คุณไม่คิดว่าจะได้ทำมาก่อน คนรู้จักใหม่ๆ หรือว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่จะเข้ามานะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นประเภทที่คิดนอกกรอบค่ะ ทันสมัยนะคะ แบบคนรุ่นใหม่ เน้นสะสมประสบการณ์ค่ะ แต่ว่าอาจจะขาดความรอบคอบกัน ตรงนี้คุณก็อาจจะต้องเอานิสัยส่วนตัวของคุณมาช่วยพิจารณาร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าคุณก็จะมีความรอบคอบมากกว่า เรื่องของโอกาสนะคะจำเป็นที่จะต้องมีความกล้าได้กล้าเสีย ยกตัวอย่างบางสายงานอาชีพนะคะ เช่นว่าศิลปินดารา ก็มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานไปมีชื่อเสียงในต่างแดน แค่ว่าจะต้องอาศัยความกล้า เพราะว่ามันก็จะมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาเสมอ หรือว่าถ้าเป็นอาชีพทั่วไป ก็แค่ต้องลองทำในสิ่งที่มันมีความท้าทายใหม่ๆบ้างค่ะ ช่วงที่ดาวโคจรอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ ต้องมองหาอะไรใหม่ๆมาทำเสริมทำเพิ่มเติมกัน มันจะเป็นลาภผลจากสิ่งที่คุณทำอะไรใหม่ๆกันนี่แหละค่ะ เรามองว่าคุณยังมีสังคมที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็ผลักดันด้วยส่วนหนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆยังไงก็ถือว่ายังมีคนช่วยเหลือค่ะ และถ้าคุณจะลงทุนไปขอสินเชื่อก็มีโอกาสที่จะได้ เพราะว่าจะมีความน่าเชื่อถือ ส่วนในสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับนะคะ ในฐานะที่เขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ หลักใหญ่ๆเลยที่สำคัญก็คือจะต้องมีความรอบคอบในทุกเรื่องที่มีความเสี่ยง ไม่ว่าคุณจะลงทุน การทำข้อตกลง การทำเอกสารสัญญาที่มีเงื่อนไขมีข้อผูกมัดที่สำคัญ คุณไม่ควรประมาทค่ะ โดยเฉพาะนะคะเรื่องของการไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใคร ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราอยากให้คุณหลีกเลี่ยง แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณก็ต้องมีความรอบคอบ เรื่องของบริวารนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะดูแลยากค่ะ มีความดื้อรั้นไม่เชื่อฟัง หรือไม่เขาก็อาจจะเจ็บป่วยมีโรคประจำตัว หรือไม่ก็อาจจะต้องห่างบ้านจากครอบครัวไปเรียนที่ไกลๆกัน รวมไปถึงนะคะ ดาวประจำตัวของคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่สภาวะของการเดินผิดปกติด้วย ความเครียดความกดดันมันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ทั้งที่อาจจะไม่มีอะไรร้ายแรงมากนักในบางช่วง แต่ว่าความรู้สึกที่มันจะไม่ได้ดั่งใจหลายๆอย่างหลายๆเรื่องค่ะ อันเนื่องมาจากความคาดหวังของตัวคุณเองด้วยส่วนหนึ่ง ก็มีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้เป็นระยะระยะนะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเครียดกันตลอด ยังไม่ควรประมาทนะคะ ที่คุณจะไว้ใจใครให้มากจนเกินไป โดยเฉพาะที่เป็นคนรู้จักใหม่ๆ และสุดท้ายนะคะสำหรับท่านที่ฟังมาถึงนาทีนี้ ตรงนี้นะคะเราขอให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมไว้ค่ะ ถ้าคุณยังจำความรู้สึก4เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วได้ 4 เดือนสุดท้ายของปีนี้ก็เช่นกันนะคะ ตั้งแต่ 17 กันยายนไปจนถึงต้นปีหน้า ดาวพฤหัสจะกลับมาเดินผิดปกติอีกครั้ง ถ้าเปรียบเทียบดาวพฤหัสเป็นนักบวชก็คือเข้าสู่โหมดของการจำศีลไปเลยค่ะ อานิสงส์ที่ดีที่ควรจะได้ มีก็จะเหมือนไม่มี อิทธิพลในทางลบนะคะ จากดาวบาปเคราะห์ก็จะส่งกำลังได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญดาวเสาร์ดาวประจำราศีของพวกคุณนะคะ ก็จะเดินผิดปกติด้วยเช่นกัน ฉะนั้นนะคะมันมีผลกับการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ ทั้งความคิดแล้วก็ตัวตนของคุณ และถึงแม้ว่าช่วงกลางปีนี้นะคะ คุณจะถูกจัดให้อยู่ในโซนสีแดงก็ตาม ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่เราว่ามาค่ะ แต่ว่าตราบใดที่ดาวประจำตัวยังมีความแข็งแกร่งนะคะ คุณจะมีการขับเคลื่อนที่ดีอยู่ ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ช่วงเวลาที่2นี้เสียโอกาสไป ทำอะไรได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อน หรืออย่างน้อยก็สะสางสิ่งที่ค้างค้างให้ได้มากที่สุด แล้วก็ไม่ประมาทในสิ่งที่เราเตือนไป ทำทุกอย่างให้เต็มที่นะคะ ในช่วงที่ดาวประจำตัวยังมีความแข็งแกร่ง เพราะว่าหลังจากนั้นมันอาจจะขับเคลื่อนสิ่งต่างๆได้ยาก หรือว่าถ้าใครมีแผนที่จะทำอะไรช่วงปลายปี ก็ต้องทบทวนให้ดีด้วยเหมือนกันค่ะ การเดินผิดปกติของดาวนะคะ มีผลกับทุกลัคนาราศี และสิ่งที่มันจะมีผลกับทุกคนได้มันย่อมไม่เป็นเรื่องเล็กๆค่ะ ถ้าไม่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเมืองหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศ ก็จะต้องเป็นสถานการณ์ของสังคมโลก ทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าภัยสงคราม จับตาดูสถานการณ์สิ่งเหล่านี้ให้ดีนะคะ ไม่มีอะไรที่ไว้ใจได้เลย พอจะเดินหน้า2ก้าวก็ถอยหลัง3ก้าวอยู่แบบนี้นะคะ อย่าว่าแต่พวกคุณเลยนะคะ คนตีความอ่านดาวอย่างเรานะคะ ก็แอบเซ็งอยู่เหมือนกัน เอาไว้นะคะ ถ้าเราเห็นอะไรเพิ่มเติม จะรีบทำคลิปออกมาเตือนกันค่ะ คุณดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็น่าที่จะช่วยพอวางแผนได้แล้วระดับหนึ่ง และไม่ว่าคุณจะทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองหรือไม่ก็ตาม ฟังตรงนี้ไว้เป็นความรู้เป็นแนวทางได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นการตีความภาพรวม โดยหลักการแล้วนะคะ มันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้กับทุกคนเหมือนกัน และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ